สวัสดีจ้า สวัสดีคือเก่าจ้ะ วีสวัสดีสาวไทยไกลบ้านซุคนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้วันเสาร์ เช้าวันเสาร์วีเฮ็ดงานกะเช้า มื้อนี้เฮ็ดงานราวๆ 7 ชั่วโมงจ้ะ วีเลิกเที่ยงกว่าๆ จ้ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ปลายๆ พุ้นละ อาบน้ำอาบในแต่งตัวสวยเนาะ แล้วก็มาทำงาน พอมานั่งอยู่รถก็อยากกินกาแฟเลยจ้ะ ก็ส่งกาแฟแล้วก็คิดฮอดสาวไทยไกลบ้านเนาะ ก็ทำงานน่ะจ้ะ วีก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่าอย่างใดซะวีก็มีงานประจำทำ แล้วก็มีเงินเดือนซุเดือนเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนคือแต่เก่าแล้ว แต่เก่านี่หมกมุ่นอยู่ในหนังสือเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เครียด เดี๋ยวนี้บ่ได้หมกมุ่นอยู่นำหนังสือแล้ว ก็แค่ขับรถไปมื้อๆ อ้อมไปอ้อมมาอยู่เลาะเมืองน่ะจ้ะ รถเมล์เนาะ อ้อมวนไปวนมา วนไปวนมา เที่ยวหนึ่งก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ใช้เวลาชั่วโมง วีอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ อยู่เมืองทรุมเซอ ประเทศนอร์เวย์ ผู้ใดมาเที่ยวทางนี้ก็ทักทายวีมาได้เด้อ วีพาไปเที่ยวได้เด้อจ้ะ เวลายามวีว่าง หรือว่าวีเลิกงานแล้ววีก็พาไปเที่ยวได้ หรือว่าวีแนะนำได้ว่าตรงใดตรงใดอิหยัง ถ้าวีรู้จักจ้ะ วีก็บ่แม่นว่ารู้จักเบิดซุหม่องจ้ะ แต่วีก็รู้จักอยู่ เพราะว่าวีเคยขับแท็กซี่อยู่ 5 ปี ซุมื้อนี้วีไปขับอยู่ก็ได้ แต่ว่ามัน คำสิไปขับมันก็สิเมื่อยแฮง สิมันเมื่อยหลายเนาะ เพราะว่าทำงานรถบัสนี่ถามว่าเมื่อยบ่ ลางมื้อมันก็เมื่อย เพราะว่านั่ง 10 ชั่วโมง 10 กว่าชั่วโมงซี้ คือมื้อวานนี่ก็ทำงาน 10 ชั่วโมงแล้วจ้ะเนาะ มื้อวาน คือถ้าทำงาน 10 ชั่วโมงก็คือเขาจะมีพักแต่ตอน พอเราขับไป 4 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็ได้พักประมาณ 50 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มันทุกเที่ยวถ้าเฮาบ่ขับรถช้าเกิน หรือว่าผู้โดยสารบ่หลายเกินซี้ มันก็สิมีให้เราพัก 15 นาที ถึง 20 นาทีจ้ะ แต่ละเที่ยว แต่ละเที่ยวจ้ะ ก่อนที่เฮาจะเปลี่ยนเส้นทางจ้ะ บางมื้อมันก็บ่ได้ขับแค่สายเดียว แต่มื้อนี้ขับสายเดียว สาย 28 จ้ะ แต่มื้อวานนี่ขับห้าหกสาย ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จ้ะ มันก็วนไปแบบนี้ แล้วแต่เพิ่นตั้งให้ค่ะว่าวีสิได้ขับสายใดสายใดแต่ละมื้อเนาะ แต่สายใดก็บ่มีปัญหาจ้ะ คือเก่า เพราะว่าขับ ก่อนที่จะมาทำงานต้องขับเป็นเบิดซุสายจ้ะ ต้องจื่อเส้นทางได้เบิดแล้วเนาะ ก่อนที่เฮาจะมาเริ่มงาน มันก็บ่ได้มีปัญหาสำหรับการเฮ็ดงานว่าเฮาจะขับเบอร์ใดหรือสายใดอันนี้ หวังว่าสาวไทยไกลบ้านซุคนก็สิสบายดีซุคนเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากสวัสดีซุคนจากประเทศนอร์เวย์จ้ะ ดินแดน